โอ้วิว สุดว่ะ สวัสดีครับปวดหลังทริปนะครับ วันนี้ผมจะไปภูทับเบิกนะ ก็เป็นทริปแรกที่ขี่ไกลที่สุดของชีวิตเลยนะครับ ปกติผมจะขี่ประมาณสัก สองร้อยโล สองร้อยห้าสิบโล สามร้อยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือไปกลับก็ประมาณ น่าจะหกร้อยกว่าได้นะ ก็เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ ผมไม่เคยออกทริปตอนตีสามเลยนะ นี่คือตีสามนะ แต่ว่าเพื่อนผมยังไม่มานะ ก็จะมีอีกสองคนนะ ก็จะมีนินจาสี่ร้อยคันหนึ่งแล้วก็ X-Max สามร้อยคันหนึ่งนะ เราไปกันแค่สามคันพอ ไปเยอะวุ่นวายนะ เรามาครบทุกคนแล้วนะครับ ก็จะมีซ้อนเนสนะ นี่เป็นไง ซ้อนเนส X-Max แล้วก็ดิดนินจาสี่ร้อยนะทุกคน บอกเลยว่าปวดหลังแน่ๆ ปะ เราจะวิ่งไป เอ่อเราวิ่งไปพระรามเก้าออกดินแดงแล้วก็ไปโผล่วิภาวดีนะทุกคน แล้วเราจะมุ่งหน้าสู่อยุธยา เออเรามุ่งหน้าสู่รังสิตก่อนอยุธยาแล้วก็สระบุรีนะ พอถึงสระบุรีแล้วผมจะไม่ใช่คนนำนะทุกคน เพราะว่าจะให้คนที่รู้ทางนำนะเพราะผมไม่เคยวิ่งนะ และแล้วการเดินทางก็เริ่มขึ้นนะครับ โดยผมจะเป็นคนนำในตอนแรกนะครับ ซึ่งทริปภูทับเบิกนี้นะครับ พวกเราตั้งใจกันมากนะ พวกเรานัดกันเป็นเดือน สองเดือนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เส้นทางที่เราจะไปนะครับ คือเส้นทาง เอ่อเราจะวิ่งไปพระรามเก้าก่อน ดินแดน วิภาวดีรังสิต แล้วก็ ตรงไปรังสิต แล้วก็ไปสระบุรีนะครับ ซึ่งผมจะเป็นคนนำในตอนแรกนะ
ได้ไหม
ฮะ
ลงเลยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโล โอ้โห เออแต่ จี พี เอส ไม่ตรงนะมันเราขี่มาเร็วมากนะนะ
นี่ยังไม่พ้นสี่ชั่วโมงเลย
ใช่
ก็เราออกมาตีห้าใช่ปะแค่ชั่วโมงนึงแล้วนะ มันยังอยู่มันยังอยู่ห้าชั่วโมง
เออ เราออกมาตีห้าสิบห้าด้วย เออทำไมเราจอดนอกเส้นวะ ก็เรามาถึงเพชรบูรณ์นะทุกคนก็อยู่อำเภอน่าจะ ไม่ อำเภออะไรนะเนี้ย อ๋อยังอยู่หล่มสักอยู่ หล่มสักไม่รู้จังหวัดอะไรวะแต่ว่า อากาศก็เริ่มเย็นนะ ก็ไม่เย็นมากเท่าไหร่อ่ะผมว่ามันก็ผมผมขี้ร้อนด้วยผมร้อนๆว่ะ ก็ขี่มาก็มันอยู่นะก็ แต่ว่า รถผมอะมันมันเน้นต้นนะแล้วมันขี่รอบปลายแล้วมัน มันเหมือนมันมันโดนโต้ลมด้วยแล้วมันแบบบิดไม่ไปแล้วอะแล้วน้ำหนักเราเยอะด้วยเราตัวเราอมอมลมมาดูเด็กอ้วนอะ เออ ก็อีกสองร้อยห้าสิบโลนะจะถึง ก็ตรงนี้ก็ข้ามๆไปนะเพราะว่าเดี๋ยว พอแสงมันมาปุ๊บตรงนั้นน่าจะสวยกว่าน่าจะมีหมอกด้วยเพราะว่าฝนเพิ่งตกไป ไปครับลุยต่อ เฮ้ยทุกคนมีหมอกว่ะ ดูดูหมอกหมอกโอ้โห บอกแล้วว่าโชคดี อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะทุกคน ทุกคน หมอกลงหมอกลง ผมถึงเพชรบูรณ์แล้วนะผมไม่รู้ว่ามันคืออำเภออะไร แต่ว่าหมอกลงสวยมาก นี่ขนาดยังไม่ถึงบนเขานะเนี่ย ผมมาถึงเอ่อเพชรบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็แวะ พักสักแป๊บนึงนะจะกินข้าว ก็น้ำมัน ใช้ไปทั้งหมดหนึ่งถังกับอีกครึ่งนึงแล้วนะ ก็ถังแรกสามร้อยสี่สิบถังที่สองสามร้อยหกสิบนะก็ไอ้ถังที่สองกำลังจะหมดอีกแล้ว กินน้ำมันมากเลย ADV อ่ะยี่สิบสองจุดแปด ยี่สิบสองจุดแปดลิตรอ่ะ โหสุดๆอ่ะ เพราะอากาศร้อนมากตอนนี้ไม่เย็นเลย ไม่ได้มีความหนาวเลยครับ ไปต่อ ผมก็มาถึงเขาค้อนะ ก็มาผมมาแวะจุดพักรถนะแล้วก็มันเป็นจุดชมวิวด้วย เฮ้ยวิวสวยอยู่นะไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวเปิดนี่ เออตรงนี้ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นใครรีวิวด้วย หลังจากที่เราเที่ยวเขาค้อจนเสร็จนะครับ ผมก็กำลังจะเดินทางไปภูทับเบิกนะครับ ซึ่งโค้งนี้ เป็นโค้งที่สวยมากนะครับ แล้วก็ถนนดีด้วย แล้วก็จะมีพี่ๆตากล้องรอถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถไปอุดหนุนพวกพี่เขาได้ ถ้าเราถูกถ่ายติดนะ แต่ว่าผม ไม่ได้โดนถ่ายนะทุกคน คือ ผมเซ็งมากเลยนะ เพราะว่าผมตั้งใจกับสำหรับโค้งนี้มาก คือเราแอคเต็มที่เลย แต่ว่า พี่เขาไม่ได้ถ่ายนะ แต่ไม่เป็นไรครับรอบหน้าเดี๋ยวผมมาแก้ตัวใหม่ ส่วนเซเว่นนี้นะครับ มันคือเซเว่นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นภูทับเบิกนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาแล้วลืมซื้อของหรือยังไม่ได้ซื้อเสบียงนะครับ ผมแนะนำให้แวะตรงนี้นะครับ เพราะว่าข้างบนอาหารค่อนข้างแพงนะครับ ก็คือแพงกว่าข้างล่างอ่ะ เราก็ซื้อเตรียมไปเลยข้างบน เอ้ย ซื้อเตรียมจากข้างล่างไปเลยจะดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ สำหรับผมนะตอนแรกมันก็ไม่ยากนะ ก็ง่ายๆ ยังยังพอเบสิกอยู่ แต่พอเริ่มเจอโค้งประมาณโค้งตรงนี้นะครับ มันก็จะเริ่มชันขึ้นนะ ความชันจะเริ่มไต่ระดับขึ้น โค้งก็จะเริ่มหักขึ้นนะ ผมไม่มีประสบการณ์ในการขี่เขาเลยนะครับ นี่คือครั้งแรกของผม ผมก็เกร็งนิดนึงนะ เพราะว่าเราเราไม่เคยจริงๆ ผมก็ค่อยๆไปนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะ เราก็ไม่ได้ไปเทโค้งอะไรแบบนี้ แล้วก็ มันก็จะมีบางช่วงที่ถนนไม่ดีด้วยนะ มันก็จะแบบ ไหลทางมันเสีย หรือเขาทำอะไรไม่เรียบนะนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ระวังด้วยนะครับ ถ้าขี่ขึ้นไป ผมว่าตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน แต่อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวเลยนะครับสำหรับการขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะ ก็คือรถคันข้างหน้าเขาชะลอนะ คือเขาไม่ยอมขี่ขึ้นไป แล้วเราเราขี่ต่อตูดไปใช่ไหมครับ แล้วเราแบบว่าต้องมา ค้างอยู่ตรงนั้นนะซึ่งมันขี่ยากมากเลย สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ รถออโต้นะ ผมก็เลยจะพยายามจำเป็นต้องแซงนะ
ก็ขึ้นมาถึงภูทับเบิกแล้วนะครับ ทุกคนข้างบนสุดเลยนะ อากาศเย็นมาก แล้วก็ ทางเริ่มแบบว่าขรุขระเลยอะขรุขระเลยอะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนมากมายนะ ผมว่าทางแม่งแบบว่า ยากมากเลยอะ กำกำเบรกเบรกกำเบรกเบรกนะ ผมดูใน YouTube มา มีพี่คนหนึ่งสอน เนี่ยกำซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่งั้นนะ จะช่วยได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรอก ชอบนะ อากาศมันเย็นดีว่ะ มันแบบ ตอนนี้หน้าไมค์เขียนว่า ยี่สิบเจ็ด องศานะ แต่แม่งเย็นมากเลยอะ แม่งเย็นเหมือน สอง ยี่สิบสาม เลยอะ จริง แบบลมอะ หมายถึงอากาศเรามันเย็นเลย แล้วก็ผมว่าวิวค่อนข้างสวยนะ ผมไม่เคยเห็น เออ ผมไม่เคยขึ้นที่สูงขนาดนี้มาก่อนไง ถ้าไม่นับ เอ่อ ดอยอินทนนท์นะ แต่นั้นเราขี่รถยนต์ขึ้นไปมันไม่เหมือนกันเนาะ โอ้โห ดูดิ เทียบของเราอันไหนนะ โอ้โห ฝั่งนู้นอีก ไม่ ไม่ดีอ่ะ เทียบ ชื่อที่พักผมจำไม่ได้นะ เพราะว่าให้เนทจองนะ จริงๆผมก็ช่วยดูด้วยแหละ แต่ว่าลืมไงว่าเพจไหน แล้วก็โอโซนลอยฟ้าเหรอ โอโซนลอยฟ้านะทุกคน คือรถออโต้เวลามันลงเขามันลำบากมากนะ เนี่ยมันหลบมันดิ่งเลยอะ ก็ใช้สลับกำเบรกกำเบรกเอาแล้วกัน แล้วก็ถอยไหลไป เดี๋ยวนะครับ ไล่พระพร เออเนี่ยไล่พระพรเจอละ โหป้าย ทางลง เออเฮ้อทางลง โอ้โห เฮ้ย เนทกำเบรกหน้าหรือเบรกหลัง
โอ้โห โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่พักของเราเป็นยังไงนะ นี่เป็นโดมแบบนี้ นี่น่าจะเป็นห้องน้ำแยกนะ ฮะ ห้องพัดลมเหรอ
นี่ไม่มีอะไร
คงไม่คงไม่ร้อนหรอกมั้ง
ร้อนอ่ะหนาวก็คือหนาวเลยแหละ
เฮ้ย มีห้องน้ำก็โอเค
เครื่องอาบน้ำอุ่นอยู่
เออ กาแฟกาแฟมี โอ้นี่วิว โอ้โห วิว สุดว่ะ
เดี๋ยวเนี่ยภาวนาให้คืน
คือรับบทเลยนะ
หนาวอ่ะไม่ไหวแล้ว <laughs> คือแบบหนาวมากอ่ะ แล้วก็คือหายใจไม่ออก
ก็ฟืดปักกันอยู่สองคนเนี่ย เอาเอาวิดีโอแนวตั้งไปลงแบบไปลงแบบว่าในคลิปด้วย
อ๋อใส่น้ำมันใช่ปะ นี่เขาหันไอ้นี่มาทางนี้นะถ้าหันไอ้รูนี่มาทางลมเนี่ยนะ
ไปแล้วเดินไปแล้วไม่ทันเนี่ยไม่ทัน สภาพ เฮ้ยแต่ว่าหมอกแบบเยอะมากอะ
หมอกหมอกเยอะ เออฝั่งนู้นก็เยอะนู่นอ่ะ
เออ อากาศดีมาก
ดูทุกคน หมอกข้างบนดูตรงนู้นแบบเต็มเลยดูดิ อันนี้หกโมงครึ่งนะ ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยทำไมตอนนี้มันหนาวจุง
เราขยับหมูกระทะมาทางนี้เนี่ยเกะกะ
นี่ไส้กรอก ไม่ได้จิ้มผิดนะจิ้มนม
ทางนี้ป่ะ
นมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ลองดู
อืมไข่เนี่ยแหละไข่ที่ข้าต้องการ
ไข่อะไร ไข่ต้ม ไข่ลวก
ไข่ลวก ลืมถ่ายอาหารเช้าโทรศัพท์ที่มี
ดิดรู้จักเลยรู้รู้สึกว่ามันหายใจไม่สะดวกป่ะตอนกลางคืนอะ ไม่เหรอ
ลมก็แรงเกิน
เออ
ตอนแรกก็ไม่อะไร
หนาวลมเนี่ยตอนนี้
โอ้โหดูฝั่งนู้นดิ โอ้ทุกคนดูฝั่งนู้น โอ้โห โอ้โหมองไม่เห็นข้างบนเลย โอ้โห จากนั้นผมก็ได้เดินทางกลับนะครับก็ ค่อยๆขี่ลงนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าการขี่ลงนะครับมันยากกว่าการขี่ขึ้นมากเลยนะ เราต้องใช้สมาธิสูงมากสำหรับผมนะแล้วก็โค้งบางโค้งถือว่าเออแทบจะดิ่งลงไปเลยนะแล้วรถออโต้อ่ะมันแบบ มันไม่ มันไม่ดึงอะครับ คือผมพยายามทำแล้วนะที่เขาบอกว่าให้เราเบิ้ล ให้เราเติมคันเร่งเพื่อให้รอบมันสูงขึ้นแล้วให้รถมันมี engine brake อ่ะผมลองทำแล้วมันไม่ได้นะครับก็ไม่รู้จะไปแก้ตัวยังไงก็พยายามทำทุกโค้งนะแต่มันก็ไม่ได้สักที ผมก็เลยว่าครั้งนี้จะเป็นบทเรียนของผมนะรอบต่อไปผมจะทำให้มันได้นะคือทุกครั้งที่ผมเติมคันเร่งเข้าไปอ่ะรถมันดิ่งมันพุ่งไปเลยแล้วมันมันไม่ดึงอะไรอย่างนี้เลยครับผมอาจจะทำผิดด้วยแหละ เราก็ใช้วิธีการเบรกแล้วก็ปล่อยไหลเอานะผมก็พอได้อยู่ พอแบบว่าปล่อยปล่อยไหลๆเบรกเบรกได้อยู่บางโค้งเราก็ ก็เข้าโค้งให้มันเอ่อให้มันเข้ากระชับกระชับหน่อยก็พอได้อยู่ครับ แต่ยังไงก็ผมว่าความผิดพลาดของผมก็ยังมีนะ ผมว่าผมเข้าโค้งไม่ถูกด้วยแล้วก็ลงไม่ไม่ถูกวิธีด้วยอันนี้เราก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะณตรงนั้นนะพอมาดูคลิปตัวเองเออว่ะทำไมผมทำอะไรอย่างนั้นเนี่ยอะไรอย่างนี้ ก็คนไหนที่มีประสบการณ์ในการลงเขาเก่งๆก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ผมก็ได้นะผมจะได้อ่านแล้วผมก็จะได้มาปรับใช้นะ เพราะว่าผมก็ผมรู้สึกตัวเองว่ามันวันวันนั้นมันมันทำไม่ดีอะครับตอนลงอะผมรู้สึกว่ามันมันไม่ดีอะ ในความคิดผมอะผมว่ามันต้องดีกว่านี้เราต้องลงให้ถูกต้องกว่านี้เพื่อความปลอดภัยของเรานะอันนี้คือเหมือนแบบเราใช้ลงแบบว่าลงไปเรื่อยๆของเราอะ แล้วถึงตรงตรงไหนก็เบรกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกอะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ผมก็พยายามโค้งไปเรื่อยนะ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีรถสองแถวนะครับที่เขากำลังลงอยู่นะแล้วก็เขาใช้ ความเร็วที่ต่ำมากทำให้ผมพยายามต้องแซงเขานะจริงๆแล้วผมไม่อยากแซงเส้นทึบอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันอันตรายนะแล้วก็โค้งตรงเนี้ยเห็นตรงที่เป็นรอยรอยยางเนี่ยมันลื่นมากเลยนะทุกคนตอนจังหวะที่ผมกำเบรกอะล้อผมนี่ปัดเลยนะผมรู้สึกตกใจมากเลยคือแบบโอ้โหแบบใจนี่ตาตุ่มแวบเลยอะพอรถเราเหมือนมันมันท้ายมันสะบัดอะ คือแบบโอ้โหแบบตาตุ่มนี่แวบเลยคือแบบลื่นอะมันมันมีอาการลื่นอะครับ เพราะว่าผมกำเบรกหลังนะอ่าอันนี้ผมเพิ่งมารู้ตัวตอน ตอนลงอีกประมาณอีกโค้งหนึ่งเพราะว่าผมกำเบรกหลังตอนลงลงเขานะผมว่าอันนี้ผิดผมรู้ตัวเลยว่ามันผิดเพราะว่าเราต้องกำเบรกหน้านะ ผมดันไปกำเบรกหลังไงแล้วท้ายมันปัดอ่ะ เนี่ยอันนี้คือบทเรียนของผมเลยนะ ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ไม่เคยลงเขานะก็อย่ากำเบรกหลังนะอ่าใครที่คุณดูคลิปผมอยู่นะ ก็อย่าอย่าปฏิบัติตามนะ แล้วก็ความที่ผมอึดอัดอีกอย่างหนึ่งคือพอรถข้างหน้ามันช้าและเราที่เราเราที่ปล่อยไหลและเราไม่สามารถมี engine brake ได้เหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยทำให้ผมลงยากมากแล้วผมต้องกำเบรกนะ พึ่งผมก็กังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวกำเบรกเยอะเดี๋ยวเบรกมันจะไหม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เราเสพมานะ ผมว่ามันมันไม่ได้กำเยอะขนาดนั้นไงมันจะมีช่วงที่ปล่อยไหลบ้างไม่กำบ้างเงี้ย สำหรับเพื่อนๆที่จะลงเขานะผมแนะนำให้กำแล้วก็พยายามปล่อยไหลเยอะๆบางโค้งถ้าเราความเร็วเราเยอะจริงๆเราอาจจะเราอาจจะต้องกำทั้งสองข้าง แต่ถ้ามันมันไม่มากเราพยายแบบเราแบนโค้งได้อะไรเงี้ยเราก็ทำนะไม่เป็นไรนะทุกคนผมลองมาแล้ว แต่ก็จะระวังไอ้ระวังไอ้ไอ้ถนนพังๆเนี่ยระวังให้ดี อันนี้ผมก็ชะลอนะชะลอให้เขาถ่ายรูปให้ก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็แอคเลยก็ เขาขอบคุณเขานะที่ถ่ายให้นะครับสวยด้วยรูปนะ เนี่ยแล้วเราก็ต้องมากำเบรกค้างอยู่เงี้ยเนี่ย แซงก็แซงไม่ได้นะทุกคนคือแบบว่ามันดันมากเลยแล้วรถมันก็แบบเราก็ เอ่อหน้ามันก็ดิ่งลงไปอย่างงี้เนาะเนี่ยผมนี่คือผมกำสองข้างเลยนะ ทางลงก็เสียวอยู่นะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับทริปนี้นี่ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะทั้งอากาศเย็นทั้งถนนที่สวยงามแล้วก็มีการเข้าโค้งนะผมชอบอะไรที่มันเข้าโค้งอะไรอย่างงี้นะผมไม่ชอบทางตรงนะทางตรงมันขี่แล้วน่าเบื่อมากเลยคือมันแบบมันก็แช่อยู่งั้นอะมันเมื่อยอะ เออถ้าโค้งปุ๊บมันจะมีอะไรตื่นเต้นหน่อยนะ เนี่ยเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด มันน่าจะเสียวอยู่นะตรงนี้ อ่าแล้วผมก็แซงเข้ามาได้นะ ตอนทีนี้ก็จะง่ายแล้วพอผ่านตรงนี้ปุ๊บก็จะง่ายแล้วเราก็จะไหลไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนี่คือคลิปแรกนะที่ผมออกทริปแบบจริงจังนะทุกคน ก็ ตั้งใจมากนะสำหรับคลิปนี้ตั้งใจถ่ายตั้งใจตัดมากเลยนะครับ ขอบคุณครับที่ดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ